คุณอนุทินจวกกลับชลน่านยื่นยุบภูมิใจไทย ท่านคงยังไม่มีวุฒิภาวะผู้นำเท่าไหร่ มาดูเรื่องของกระแสที่จะมีคนไปยื่นยุบพรรคภูมิใจไทยเนื่องจากมีปัญหาทางด้านกฎหมายกัญชานะครับก็เลยกลายเป็นกระแสโต้ตอบกันไปกันมาระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยคนรู้จักกันทั้งนั้นแหละครับแต่เรื่องที่ดินเขากระโดงไม่จี้ไม่ถามผมไม่ทราบว่าทำไมเพื่อไทยไม่ถามเหมือนกันหรือคนในเพื่อไทยบางคนก็มีปัญหาเรื่องที่ดินแบบเขาเหมือนกันหรือเปล่าก็เลยไม่อยากจะไปจี้จุดที่ตัวเองก็มีแผลแต่เอาเป็นว่าจุดหนึ่งที่เป็นนโยบาย สร้างรอยยิ้มเป็นนโยบายที่ทำให้เพื่อไทยไปหาเสียงได้คือกัญชาเพราะงั้นการดิสเครดิตการทำให้ภูมิใจไทยเสียคะแนนทางกัญชามันก็มีผลกับพรรคการเมืองที่เป็นคู่แข่งชัดเจนในภาคอีสานมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเพื่อไทยและภูมิใจไทยนะครับคุณอนุทินจวกกลับชลน่านยื่นยุบภูมิใจไทย ท่านคงยังไม่มีวุฒิภาวะผู้นำเท่าไหร่ก็คงจะมีอารมณ์เหมือนกันในการตอบคำถามนี้ ที่ทำเนียบรัฐบาลอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะผู้นำฝ่ายค้านที่สภาผู้แทนราษฎร เตรียมยื่นยุบพรรคภูมิใจไทยปมใช้นโยบายกัญชาในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ ว่าตนยังไม่ทราบข้อมูลครับแต่มีคนมาเล่าให้ฟังนักการเมืองด้วยกันจ้องทำลายกัน สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตนได้เคยบอกว่าจะเข้าสภาจะแลนสไลด์อะไร ก็ต้องเข้ามาด้วยการทำงาน ด้วยการทำงานเพื่อประชาชนแข่งกันทำความดีเพื่อประชาชนซึ่งเป็นสิ่งที่นักการเมืองควรจะทำไม่ใช่คอยมาคุยเรื่องเล็กน้อยมามุ่งทำลายกันมันไม่มีประโยชน์อะไรโดยเฉพาะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ท่านยังไม่มีวุฒิท่านยังไม่มีวุฒิ ไม่มีวุฒิภาวะผู้นำเท่าไหร่ใช้คำนี้เลยนะครับท่านยังคงไม่มีวุฒิภาวะ ผู้นำเท่าไหร่ตอนนี้เป็นหัวหน้าพรรคแล้วต้องทำตัวเป็นหัวหน้าพรรค เมื่อถามว่ามีเกณฑ์เข้าข่ายยุบพรรคหรือไม่คุณอนุทินตอบว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย ถ้าหากควรยุบพรรคก็ยุบแต่ภูมิใจไทยก็จะไม่ตอบโต้อะไรเพราะจะเลือกตั้งอยู่แล้วจริงๆแล้วพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคที่ส่งนโยบายไปให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ตรวจสอบก่อนที่จะทำการหาเสียงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งนโยบายกัญชาทางการแพทย์พรรคภูมิใจไทยถูกบรรจุอยู่ในการแถลงนโยบายของนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับเป็นวาระเร่งด่วนของรัฐบาลชุดนี้ด้วยซ้ำ อย่างที่เรียนว่าหากเราจะชนะใครต้องชนะด้วยการแข่งขันฝีมือถ้าในเรื่องการเมืองก็ต้องเป็นการทำความดีทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับประชาชนที่ตัดสินใจเลือกว่าใครควรทำหน้าที่นะครับไม่ควรต้องมาทำลายกันเอง เราต้องการบ้านเมืองที่สงบสุขแต่นี่มาแต่ละดอก ท้าตีรันฟันแทงเราไม่สู้หรอกนะครับเอาฝีมือมาเทียบกันดีกว่าโดยเฉพาะการพูดถึงเรื่องยุบพรรคระหว่างภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยใครทำงานเพื่อความสุจริตทุ่มเททุกอย่างให้ประชาชนเทิดทูนสถาบันซึ่งภูมิใจไทยอยู่ในทำนองคลองธรรมนี้มาตลอด แหมถามเพื่อไทยชัดๆนะครับ นะถามเพื่อไทยชัดๆท่านหัวหน้าเนี่ยเขาถามมาเขาบอกว่า ดูเอาเองแล้วกันระหว่างภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยใครทำงานเพื่อความสุจริตทุ่มเททุกอย่างให้กับประชาชนเทิดทูนสถาบันซึ่งภูมิใจไทยอยู่ในทำนองคลองธรรมนี้มาตลอด นี่หมายความว่าตั้งคำถามหรือมีข้อกังขาบางอย่างกับพรรคเพื่อไทยที่ไม่ได้ทำงานไปเหมือนคันลองคลองธรรมภูมิใจไทยอย่างนั้นหรือครับ เอานะครับเดี๋ยวช่วงหน้าดูความคืบหน้านะฮะว่าการไปชุบตัวที่พรรคเพื่อไทยจะมีผลกับร้อยเอกธรรมนัสไหมเพราะว่าข่าวแว่วมาบอกว่าจะไปซบพรรคเพื่อไทยอีกแล้วและข่าวหนาหูเสียเหลือเกิน นะครับ การจะไปหาที่ยืนหาที่นั่งของร้อยเอกธรรมนัสในพรรคต่างๆมันก็มีอุปสรรคมากมายแต่ไปเพื่อไทย มันจะกลายเป็นที่แห่งการชุบตัวว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยได้จริงเท็จแค่ไหนประการใดเพราะว่าตอนไปอยู่กับคนอื่นไปสนับสนุนบิ๊กป้อมไปสนับสนุนบิ๊กยุทธเนี่ยครับ มันก็เป็นแผลติดหลังที่ประชาชนไม่เคยลืมนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์